สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ทั่วโลกเลย วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์หมวกก็แดงนะคะ เสื้อก็แดงนะคะจ้ะ อ่าแต่กางเกงไม่แดงปะนะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะนำรถ ใบเงินใบทองไปเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ยนะคะ จะหมดขีดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน ไปอุ้ย คนจะไปเจอเห็ดบานเต็มเลยนะคะ เสือถึงกับตะลึง โอ้โห ปาดเห็ดเต็มเลย <laughs> มีแต่เห็ดที่กินไม่ได้ โอ้ยเนาะโอ้โหถ้ามันเป็นเห็ดละโงกนี่รับรอง
ต้องให้คู่หูมาเห็น
เออ โอ้โห <laughs> ตอนนี้เรามาเข้าเซเว่นเปิดใหม่นะคะ เปิดวันนี้วันแรกนะคะ ว้า รู้สึกว่าเขาจะเปิดวันแรกแล้วนะ รู้สึกว่าจะมีน้ำนะคะ ขายมุมนี้ด้วยนะคะ วันแรกก็อาจจะมีส่วนลดนะคะ ฉลองเปิดร้านใหม่ สาขากุดเรือคำอยู่ตรงด้านหน้าวัดกุดเรือคำเลยนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ถ้ามาปุ๊บนะก็จะอยู่นันนี้ ถ้าเราไปทางนี้จะไปทางวานอนนะคะ เนี่ยถ้าเรานี้ก็จะมีเซเว่นนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี เปิดแล้วนะคะ สาขากุดเรือคำ นี่ เข้าแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นเลยนะคะเซเว่นเปิดใหม่นะคะทุกคนเรามาฉลองเซเว่นเปิดใหม่ใกล้ๆบ้านนะทุกคนทุกคนนะ เขาเรียกว่าทุกคนแบบตื่นเต้นกันมากนะโดยเฉพาะเด็กๆด้วยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะมาเปิดเซเว่นใหม่ด้วยนะคะวันนี้ คือทุกอย่างนะคะครบอยู่ที่ ใกล้ๆบ้านเรานะเราไม่ต้องไปบ้านม่วงเป็นไงคะคุณยายดีใจไหมคะ
เอามาเร็วๆดีอยู่ดีใจ
ดีใจไหมเซเว่นอยู่ใกล้บ้านใกล้บ้าน
<laughs> จ้า จ้าได้ไปทุกวันนะเออ
ไม่ต้องไปบ้านม่วง ค่ะ <laughs> ปกติจะไปที่ไหนคะ
ไปบ้านม่วง
อ๋อปกติไปบ้านม่วงเนาะอืม
พระโคนไปหมด
อืมวันนี้วันหยุดของเด็กๆด้วยเนาะ นะเรียกว่าวันสำคัญ <laughs> อุ้ยได้ได้เยอะเลยอันนี้ได้เยอะเลยเหรอคะ
เอ้า
ว้ายดีใจไหมลูกดีใจไหมดีใจไหมคะดีใจอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักมากเลยนะหันดูกล้องดูกล้องเร็วดีใจไหมคะ
มาบอกยายไปหนิ
ดีใจค่ะเซเว่นได้เปิด
น่ะ เห็นไหมเพื่อนพูด
ดีใจไหมลูกดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจครับนะแม่
ดีใจไหม ดีใจไหมเซเว่นเปิด
ดีใจไหม
ดีใจไหมคะ
บอกสิลูกยกขึ้นสิ
<laughs> อันนี้เขิน อันนี้เขินกล้องอันนี้เขินกล้อง
ไม่พูดหรอก
อ่าก็คือมีครบนะมีครบทุกอย่างนะเราไม่ต้องไปไกลดีใจไหมคะลูก แล้ววันนี้เราก็มาใช้บริการ เซเว่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าของเราจะขาด จะขาดอะไรน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานของน้องเฟิร์นนะคะหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาซื้อ เนาะมาซื้อเราเอาเป็นแบบแกลลอนใหญ่ไปเลยดีไหมนะคะนี่น้ำยาล้างจานเราเอาแบบแกลลอนอย่างนี้ไปเลยนะคะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องซื้อหลายรอบนะคะ ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มเราก็จะเลือกดูนะคะในส่วนที่เราชอบนะคะ อืมด้านบน ช้อปปิ้งเซเว่นเปิดใหม่นะคะ นี่อยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะทุกคน นะตอนนี้คนก็กำลังเข้ามานะ เริ่มทยอยเข้ามาอุดหนุนนะคะชอบด้วยนะคะ ใช้ในบ้านนะคะ นี่เราก็กำลังเดินเลือกช็อปอยู่นะคะว่าเรา ที่เราขาดนะคะ อืมก็มีน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะคะ นะเพราะว่า เรา โอ้ยซอสเห็ดหอมมีด้วยนะคะเซเว่นมีซอสเห็ดหอมแล้วทุกคนแอนใช้อยู่นะคะคือรุ่นนี้นะคะ โอ้เราไม่ต้องไปหาไกลแล้วนะคะ มีใช้ด้วยนะคะน่ารักมาก ขอบคุณเซเว่นนะคะเราไม่ต้องสั่งมาจาก Lazada แล้วนะคะตอนนี้เนาะเป็นซอสเห็ดหอมที่แอนใช้นะคะ นี่ใช้แทนซอสหอยนางรมนะคะแต่ถ้าคนไม่ได้ทานเจนะคะก็จะใช้ จะใช้รุ่นนี้นะคะอ่าคนที่ไม่ทานเจจะใช้แบบนี้ นะคะแต่ว่าของไอแดนจะใช้แบบนี้นะคะ นี่เซเว่นมีขายดีใจมากเลยค่ะ อ่า ก็ขาดน้ำมัน นะระหว่างน้ำมันทานตะวัน นะคะ กับน้ำมันองุ่น นะก็ว่า อันนี้ก็เขาเรียกว่าไว้ผัดนะคะ อ่าไว้ผัดนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกน้ำมันปาล์มเนี้ยจะไว้ทอด นะสำหรับทอดนะคะ ไปผัดไม่ได้นะคะ ต้องใช้เป็นน้ำมัน องุ่นนะคะ ผัด กับข้าวนะคะ ก็เป็นการเปิดเซเว่นใหม่นะคะ เราก็มาอุดหนุนนะคะ เขาครั้งแรกนะคะ ในสาขาใกล้ๆบ้านเรานะคะ ห่างจากเอ่อวังปู่มานะคะ ประมาณสองกิโลนะคะเขาบอกว่าเอ่ออีกสองกิโลเนาะที่เราออกมาถึงป้ายห้วยน้ำป้านน้ำเที่ยงนะคะเขาก็จะเขียนว่าอีกสองกิโลถึงเซเว่นนะคะ อันนี้ก็มาใช้บริการเนาะ นี่ค่ะ พอดีน้องฟางเขาชอบกินนมจืดเนาะเดี๋ยวเราก็จะซื้อนมจืดไปไว้ให้ลูกฟางนะคะ ไม่รู้ตัวไหนนะที่น้องฟางกินนะ เอฟ ซี เขาบอกว่าเขากินแบบจืด อืม อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจซื้อไป นะคะ ที่นี่นะคะ คือเซเว่นเขามีครบทุกอย่างเราเหมือนว่าเราอยากกินอะไรก็มีหมดทุกอย่างเลย นะมีหมดทุกอย่างนะคะทุกคนแป้งโอ้ย ขนมก็มีนะคะนี่ขนมเยอะๆเลยนะคะ อันนี้ก็อร่อยนะคะทุกคน ช็อป นะช็อปเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะก็เขาบอกว่าถ้าซื้อครบสามร้อยนะถ้าใครซื้อครบสามร้อยก็จะมีกระป๋องน้ำนะคะเป็นกระป๋องน้ำ นะเดี๋ยวให้ดูให้ เอฟ ซี ดูกระป๋องน้ำนะคะวันนี้นะคะเซเว่นเปิดใหม่ใครซื้อครบสามร้อยได้กระป๋องน้ำใครซื้อ ห้าร้อยขึ้นไปนะเจ็ดร้อยจะได้กระป๋องกล่องข้าววันนี้เราช็อปไปหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทนะเจ็ดร้อยกว่าบาทเราจะได้กล่องข้าว นี่นะคะกล่องข้าวเนาะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจที่จะ มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นในการสาขาเปิดใหม่ของเซเว่นสาขากุดเรือคำนะคะอยู่ที่ เอ่อ ด้านหน้าวัดนะคะวัดกุดเรือคำเลยนะคะ เอฟ ซี ติดถนนด้วยนะคะที่จอดรถก็สะดวกสบายเนาะนะคะพอดีเอารถมาเติมน้ำมันด้วยเนาะก็เลย เลยมานะคะก็มีส่วนลดด้วยนะนิดนึงเนาะนะคะแล้วก็มีผู้จัดการสาขาค่ะเขาให้บริการดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ไป นี่นะคะ เปิดวันแรกนะคะวันนี้ นี่สิ่งที่เรามาช็อปนะคะ ก็จะมีของใช้ส่วน ตัวนะคะในบ้านด้วยนะคะนี่ค่ะจะอยู่ตรงกุดเรือคำนะคะตอนนี้ นะตอนนี้ก็ชาวบ้านนะคะที่มาใช้บริการนะคะวันแรกวันนี้นะคะทุกคนนะก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะทางด้านนี้ก็จอดมอเตอร์ไซค์ นะคะก็จอดรถได้ด้วยนะคะ นี่ก็มาใช้บริการแล้วนะคะ วันแรกเลยนะคะ จากเซเว่นนะคะ มาซื้อ มาซื้อผักต่อ มาซื้อผักแล้วก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำรถใบเงินใบทองไปเติมน้ำมันค่ะ ไป ปั๊มแล้วนะจ๊ะ ปั๊ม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 โอ้มาแบบคันใหญ่กันเลยทีเดียวนะพี่น้อง โอ้ดูดูพ่อกวักมือเลย พ่อกวักมือเลยตอนนี้ <laughs> ป่องข้าวนะที่ของแถมนะอู้สวยมากเลย ทุกคนสีเขียวด้วย อืม อันนี้ก็มาเติมน้ำมันนะคะนำรถมาเติมน้ำมันแล้ว ปั๊มนะก็จะเป็นปั๊มของคุณพ่อเนาะอ่า เป็นจุดเดียวนะที่พ่อมีอยู่ตรงจุดตรงนี้นะคะ ก็แวะเวียนมาเติมน้ำมัน อ่า เพราะว่าน้ำมันใบเงินใบทองจะหมดแล้ว นะ เหลือนิดเดียวเอง เรียบร้อย